อัปเดตอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 6 เดือน บัญชีเงินฝากประจำ 6 เดือน อาจเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่มีเงินสดส่วนเกิน ที่อาจไม่มีความจำเป็นต้องใช้ในระยะเวลาที่ยาวนานกว่า 6 เดือน นอกจากนั้นบัญชีเงินฝากประจำแบบ 6 เดือน ยังเป็นการฝึกวินัยการออมเงินที่มีระยะเวลานานขึ้น และผู้ฝากยังอาจได้รับอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่า บัญชีเงินฝากออมทรัพย์และบัญชีเงินฝากประจำ 3 เดือนด้วยเช่นกัน วันนี้เราจะมาดูกันว่าอัตราดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝากประจำแบบ 6 เดือน ของแต่ละธนาคารกำหนดไว้เท่าไหร่บ้าง เพื่อเป็นตัวช่วยประกอบการตัดสินใจในการฝากเงินกันครับ ทั้งนี้เราได้รวบรวมอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 6 เดือน ของธนาคารพาณิชย์ต่างๆ จากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ณ วันที่ 30 มิถุนายน 2565 มาให้แล้วครับ และเราได้ทำการเรียงลำดับอัตราดอกเบี้ยจากสูงสุดไปยังต่ำสุดดังนี้ 1. ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย และธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์อัตราดอกเบี้ย 0.95% ต่อปี 2. ธนาคาร ICBC ไทย อัตราดอกเบี้ย 0.85% ต่อปี 3. ธนาคารเกียรตินาคินและธนาคารทิสโก้ อัตราดอกเบี้ย 0.7% ต่อปี 4. ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารทหารไทยธนชาต ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน และธนาคารอาคารสงเคราะห์ อัตราดอกเบี้ย 0.5% ต่อปี 5. ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคาร CIMB ไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคาร UOB อัตราดอกเบี้ย 0.4% ต่อปี อย่างไรก็ตามการเลือกฝากเงินบัญชีเงินฝากประจำ 6 เดือน กับธนาคารแห่งใด ก็คงไม่ได้พิจารณาจากอัตราดอกเบี้ยเพียงปัจจัยเดียว แต่ยังอาจต้องพิจารณาจากปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงของธนาคาร ความสะดวกสบาย บริการเสริมต่างๆ รวมทั้งเงื่อนไขที่แต่ละธนาคารได้กำหนดไว้เพื่อประกอบการพิจารณาด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ